ไปไหมไปไหม ไปไหมตัวเล็กไปไหม ไปไหมขึ้นเขาไหม ขึ้นเขากับตาไหม ขึ้นไหมขึ้นไหม ไปไหมตัวเล็ก ตัวเล็กขึ้นเขาไหม ไปไปมานี่ ไปไหมไม่ไปหนีซะแล้ว หนีซะแล้วไม่ไป ไม่ไปเหรอ ไม่ไป มานี่มานี่โหโนด ไม่ไป ไม่ไปเดี๋ยวตาไปคนเดียว วันนี้ตาจะขึ้นเขานะครับ ตาจะขึ้นเขา ขึ้นเขานะครับ นี่ครับป้ายครับทางขึ้นเขานะครับ วันนี้ เอฟ ซี ไปกับตาด้วย ตาไม่มีเพื่อน ตาเดินขึ้นเขาคนเดียว เดินไปเลย ไม่เป็นไร เดินไปเลยครับ นี่ก็เข้าเขตอภัยทานนะครับ ครับก็ขึ้นไปนะครับ เพราะความลาดชันนะก็ พอสมควรนะครับ คนเดินขึ้นได้นะครับ คนเดินขึ้นได้แต่รถเดิน ไม่ได้นะครับรถไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวตาจะรู้ว่ากี่นาที ขณะนี้ก็เวลา สิบนาฬิกา สี่สิบห้านาที พอขึ้นไปถึง ถึงบนเขาแล้วมันจะ ใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับ ตาจะเดินไม่พักเลยนะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆไม่พัก ตากะจะขอพรกับหลวงปู่ แล้วก็ออกจากนั้นตาก็จะเดินขึ้นหลังเขา ถ้าหาไม่ค่ำ นี่ตาถ่ายคลิป ตาถ่ายคลิปนะครับ นี่ก็ อากาศ ไร้พิษ ชีวิตร่มเย็น ป่าไม้อุดม ฝน พรมทั่วไทยนะครับ เป็นป้ายนะครับ ก็คงเป็นเจ้าที่ป่าไม้มาติดนะครับ มาติดไว้นะครับ ต้องผูกไว้นะครับ ไม่ผูกไว้หายนะครับต้นพยุง พระขอบิณฑบาต เอาไว้ให้ลูกหลานดูนะครับ เอาไว้ให้ลูกหลานดู เดี๋ยวตาจะพาไปดู พาไปดูน้ำบนเขานะครับ แป๊บน้ำมันมาจากไหนครับ ที่ชาวบ้านเขาได้ ได้ได้ดื่มน้ำกินนะครับ นี่คือแป๊บ น้ำที่ลงมาจากเขานะครับ เดี๋ยววันนี้ตาจะพาไปดูนะครับ พาไปดูถังน้ำนะครับ พาไปดูน้ำตกบนเขานะครับ ถ้ำพระเคยไปแล้ว ผาแอกเคยไปแล้ว สูงมากนะครับ เดี๋ยวตาจะไปถ่ายให้ดู ถ้าไลฟ์สดได้ก็จะไลฟ์สด ถ้าไลฟ์สดไม่ได้ก็จะถ่ายคลิป นะครับ เดิน ตาเดินไม่เร็วนะ แต่พอเดินลงพอกลับลงมามันจะเร็ว มันลากชันนะครับ แต่เวลาขึ้นไปจะไม่เร็วนะครับ ขึ้นมาถึง ใกล้จะครึ่งทางแล้วครับ ยังไม่ถึงแปดนาทีเลยครับ ใกล้จะครึ่งทางแล้วนะครับ เดี๋ยวขากลับคงมีการเก็บผักหวานด้วย ขากลับนะครับ ตาเคยอยู่กับป่ามา ตาเดินได้นะครับ เดินได้ มีป่าไม้และภูเขา ที่ให้เราพักร่มเย็นนะครับ ป่าไม้นะครับ ป่าไม้ให้ร่มเงา ทั้งบรรทั้งบรรเทา อุทกภัย ช่วยกันรักษาไว้ และปลูกป่า ใช่แล้วครับ ถูกต้องนะครับ โน่นครับทางลงครับ มีทั้งแป๊บเหล็ก แล้วก็ แป๊บพลาสติก ต้องดูแลไฟด้วยนะครับ ต้องดูแลไฟด้วยนะครับ อยากรู้ว่า ถึง ถึงถ้ำพระเอก ที่เคยไปสาบานนะครับ มันจะใช้เวลากี่นาที กี่ชั่วโมงนะครับ ตาก็อยากรู้นะครับ ตาถึงตั้งนาฬิกาใส่นะครับ เอาตรงนี้แหละ ดินดีเพราะมีป่า ปวงประสาสุขสม ไร้ ป่า พาไทย ตรงไร่นา ร่มขมขื่นใจนะครับ เป็นป้ายนะครับ เอฟ ซี ใครอยากจะลองเดินขึ้นมากับตาก็ได้นะครับ ถ้า เอฟ ซี มาจากกรุงเทพ ตาอายุหกสิบ เจ็ดสิบ หกสิบกว่า ระหว่าง เอฟ ซี มาจากกรุงเทพ อายุยี่สิบห้า สามสิบปี ตา เดินแข่งได้นะครับ รับรอง ไม่ยอมพักสักคนก็ได้นะครับ ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยครับ ถ้าตาตอนอายุสามสิบตาไม่เหนื่อย แค่นี้ตาไม่เหนื่อยนะครับ ตาต้องเดินขึ้นเดินลงครับ ตาไม่ได้สต็อป ตาลองเดินเรื่อยๆ ว่ามันจะกี่นาทีนะครับ ถึงวัดถ้ำพระเอกนะครับ ตาเดินช้าๆนะครับ แต่เวลาขากลับลงมา ตาใช้เวลาแค่สิบห้านาที ถึงนะครับ ขาขึ้นเหนื่อยหน่อยครับ ขาขึ้นเหนื่อยหน่อยนะครับ คิดถึงป่าไม้และภูเขา คิดถึงพวกเราบ้างไหมครับ คนอยู่กับป่า บ้านเล็กในป่าใหญ่ครับ วันนี้ตา ตาท้าพละกำลังของตาเอง ว่า ตาจะเหนื่อยไหม ตาเดินขึ้นเขา โดยไม่ต้องพัก ตาลองดูนะครับ ตาลองดูนะครับ ดูมองข้างหลังครับ ลากชันมากนะครับ อีกประมาณเหลือประมาณห้าร้อยเมตร ถึงปู่ฤาษีแล้วนะครับ ครับปู่ฤาษีครับ ปู่ฤาษีครับ วันนี้ตา มากราบปู่ฤาษีนะครับ ตาจะขึ้นถ้ำนะครับ ถึงปู่ฤาษีแล้วครับ และวันต่อไป ตาจะเดินขึ้นเขาภูเหล็กไฟนะครับ ตาจะลองเดิน ขึ้นเขาภูเหล็กไฟ ว่าไม่กี่ชั่วโมง จะถึงหลังเขานะครับ จะกี่ชั่วโมง แล้วตาก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ตา ขึ้นเขาพระเอกก่อนนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ จะไปดูบ่อน้ำนะครับ จะไปดูบ่อน้ำนะครับ ที่ชาวบ้านเขา เอาน้ำไป ไปอยู่ไปกินทุกวันเลยครับ ก็นี่แหละแป๊บนี่นะครับ แป๊บน้ำที่ต่อมาจากหลังเขาครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับว่า ทำไม น้ำบนหลังเขามันมี ตลอดปีตลอดชาติ ตาขออธิบายให้ฟังนะครับ โอ้โหไฟไหม้ ไฟไหม้นะครับ ต้นไม้นะครับ โหไหม้หมดเลย ไหม้หมดเลย มีคนเผาป่า ถ้าหากไม่มีแป๊บเหล็ก ก็คงไม่ได้กินน้ำแล้วพวกเรา ต้นไม้มันจะอุ้มน้ำไว้นะครับ อุ้มน้ำไว้แล้วมันจะปล่อยออกนะครับ มันจะปล่อยออก มันเหมือนแหล่งกระทะ เหมือนแหล่งกระทะ ที่มันมีน้ำมีน้ำชุ่มชื่นอยู่ตลอด เพราะป่าเราเป็นป่าดิบแล้งนะครับ มันก็จะเก็บขังไว้นะครับ ตาก็เดินขึ้นมาได้ ได้มากแล้วครับก็ ยังไม่ดูเวลานะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ ตาเดินช้าๆนะครับตาก็ไม่เดินเร็วนะครับก็เดินขึ้นเขานะครับ ก็เดินขึ้นเขานะครับ มีป่าไม้และป่าไผ่นะครับ สองข้างทาง ตาเคยมาเป็นเด็กวัด อยู่ตรงถ้ำพระเอกแห่งนี้นะครับ ตามาอาศัยข้าวบาตรกินอยู่ตรงนี้ครับ สมัยตายังเล็ก พ่อแม่ไม่มีครับ ก็ต้องอาศัยพระครับ ตาก็เคยขึ้นมาอุปถากพระตลอด แต่ช่วงนี้นะครับ ไม่มีพระอยู่นะครับ ตาก็ต้องขึ้นมานะครับ ระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับ กว่าจะถึงบ้านนะครับ ทำไมตารู้ วัดครับ เพราะตาเป็นคนต่อแป๊บน้ำนะครับ ต่อแป๊บน้ำ ในสมัยนู้นนะครับ โครงการ เข้ามาแรกๆนะครับ กับเพื่อนสี่คนนะครับ ทำกันนะครับ แล้วก็ส่งรายงาน ไปให้ทางอำเภอเขา เขาถึงจัด แป๊บให้เราถูก ใกล้แล้วครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ อีกประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ตาเดินไม่ได้พักนะครับ ตาเดินเรื่อยๆขึ้นมานะครับ โอ้โหมะกอกครับ มะกอกนะครับ นี่ครับมะกอกครับ ใครได้กินมะกอกก็ รู้สึกกระชุ่มกระชวยนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ นี่ก็เห็นป่าข่าเลยนะครับ ป่าข่าป่ากล้วยนะครับ เห็นแล้วนะครับ โอ้โห ดอกแขมนะครับ อยากได้ไปทำไม้กวาดจังเลย โน่นดอกแขมครับ ที่วัดถ้ำพระเอกแห่งนี้นะครับ เอาไปทำไม้กวาดขายดีนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตาขึ้นถึงวัดแล้วตาจะรับโทรศัพท์นะครับ อาจารย์ ตากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ ถึงแล้วครับ โน่นครับ ถึงแล้วนะครับ ถอดหมวกก่อนนะครับ มาถึงวัดแล้วนะครับ ถึงวัด ครับตาต้องถอดรองเท้าถอดหมวกนะครับ ครับ ครับถึงแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี นะครับ ใช้เวลาอยู่ ยี่สิบสาม นาทีนะครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ